โอ้โหครับสวัสดีครับ วันนี้มาเจอใครคนหนึ่งนะสองคนนั่งรวมกันเนี่ยอายุประมาณ100 กว่าปีเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนนะว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงนะ
ไม่น่าเชื่อเลย อีกแล้ว ครับ
แล้วโอ้โหนี่หน้าตานี่เหมือนกันเหมือนพี่น้องกันเลย อันนี้ป๋าเทพซุปเปอร์หม่ำแล้วโอ้โห เนี่ยหน้าเหมือนกันเลยเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไม่ถามนี่เนี่ย
เฮ้ย
ถาม
ไม่
กูไม่เล่น
เล่นนะครับไม่เล่นคนนี้คนนี้แล้วที่ถามจริงหน้านี่ผ่องขนาดเนี้ย ใครแต่งให้เนี่ย
นะ
ใครแต่งให้
ตอบจานหน่อยที่ใครแต่งให้
ใครแต่งให้อะ
เมียกูเอง
ไม่คนเนี้ย
ไอ้ที่เมียที่ไอ้รักแต่งหน้าศพดา
ไม่ อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
นะ
ใครแต่งให้นะ
ใครแต่งให้นะ
แล้วตกลงนี่แต่งไม่ยอมตอบไม่ยอมตอบแล้วจะถามนี่
อ๋อใครแต่งให้
เดี๋ยวต้องไว้กี่วันน่ะ ไว้สักกี่วันดี
3 วัน3 วันพอ
เอาไว้3 วันเผานะ <laughs> ก็3 วันพอ
เพราะเมียป๋าเทพแต่งให้ไง
แต่งให้ยัง
แต่งหน้าศพเอาเมียแต่งหน้าศพมาแต่งให้
เหรอ
โอ้ยไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวพาไปฉีดยาอีกแล้วเนี่ย
ไว้3 วันพอ
3 วัน3 วัน
เฮ้ยรถคนขับรถใหม่ ส่งนมเปี๊ยะ